ฉันกำลังจะแต่งงานกับลาฟอย่างนั้นเหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันนอนตะแคงมองเพชรเม็ดเป้งที่อยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย นี่คือแหวนประจำตระกูลของลาฟเลยนะเลยเชียว มันสวยงามมากเลยล่ะ อันที่จริงเขาจับมือ เดี๋ยว อันที่จริงเขาจับมือขวาฉันเอาไปใส่ แต่ขอบคุณเดวิด แต่ <laughs> ไม่ใช่ขอบคุณ แต่คุณเดวิดกระแฮมบอกว่ามือซ้าย ทุกอย่างเรียบร้อยในที่สุด ยังไม่นอนอีกหรอ นายก็ยังไม่อะ ลาบชะโงกหน้าเข้ามาจูบที่แก้มก่อนจะกอดฉันไว้แน่น ไหนว่าเหนื่อย แล้วก็บอกให้ฉันรีบจบเกมไวๆจะได้พักผ่อน ที่ไหนได้ แหม ก็ตอนนั้นมันเหนื่อยจริงๆนะ ทุกคน อันจริงเขินแต่ก็ไม่กล้าอ่านต่อ โอ้ย จะมีเด็กมาดูไหมเนี่ย ฉันไม่ได้มีพลังเหลือเฟือเหมือนนายหรอกนะตาบ้า ถ้าฟื้นตัวแล้วก็ต่อรอบสองกันไหมจ๊ะเบบี ไม่เอา ถ้าไม่อยากมีรอบสองก็ต้องรีบนอนสิ ร่างกายของมนุษย์อย่างเธอต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ไม่ใช่หรอ ฉันนอนไม่หลับ ฉันตื่นเต้นยังไงไม่รู้ ฉันดีใจอยู่นะ เรื่อง ก็เรื่องที่นายขอฉันแต่งงานไง อ๋อ ทำไมล่ะ ก็เพราะฉันไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้เลยละมั้ง ฉันแค่คิดว่าได้อยู่ข้างกายนายแบบนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว นายก็รักฉันทะนุถนอมฉันอย่างที่นายรับปากทุกอย่าง ให้ฉันทำอาหารปราณีตเลี้ยงสัตว์ปลูกผักตามที่ต้องการ ฉันก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้เลยแม้แต่นิด และยิ่งนายพูดว่าคนในอาณาจักรนี้ไม่นิยมแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว ฉันก็เลยไม่คิดว่า นายจะทำอะไรแบบนี้ด้วย นายจะขอแต่งงาน นายจะขอฉันแต่งงานแบบนี้ เออ เปลี่ยนชุดลาเป็นชุดเมื่อกี้ได้ปะชุดเมื่อกี้หล่อกว่าชุดนี้อีกอะเปลี่ยนได้ปะ ขนาดนั้นเชียว เธอนี่มองฉันในแง่ร้ายชะมัดเลย น้อยใจแล้ว โอ้โอแต่ฉันจะสงสัยก็ไม่แปลกไม่ใช่หรอ ก็ตอนนั้นนายปฏิเสธเรื่องการแต่งงานอย่างหนักแน่นขนาดนั้น บอกฉันได้ไหมว่าอะไรทำให้นายตัดสินใจแต่งงานกับฉันหรอ ฉันกั้นใจถามถึงจะดีใจมากแค่ไหนแต่ก็ยังอดกังวลนิดๆไม่ได้อยู่ดี ก็เพราะฉันรักเธอ แล้วก็อยากเห็นเธอมีความสุขยังไงล่ะ จริงเหรอ ซาบซึ้งจัง ฉันไม่เชื่อ ใช่ไหมล่ะ บอกความจริงมาซะดีๆ มันต้องไม่ใช่แค่นี้แน่ๆ ฉันพลิกตัวไปหาเขา พลางมองหน้าและซักไซ้อย่างจริงจัง ลาฟมองหน้าฉันพลางถอนหายใจนิดๆ อย่างจนใจ โอเค มันก็มีอะไรอีกนิดนึงจริงๆ แต่สัญญาก่อนนะว่าถ้าฉันบอกแล้วเธอต้องไม่โกรธ ไม่เอา ก็ได้ นายไม่ได้อยากขอฉันแต่งงานจริงๆสินะ อ้าว สรุปแต่งไม่แต่งเนี่ย ว่านอนสอนง่ายแบบนี้น่ารักที่สุด รีบเล่ามาได้แล้วว่านายไปทำอะไรไว้ ฉันก็แค่ไป ลาบ ฮ่าฮ่า เวลาเธออยากรู้นี่หน้าตาตลกชะมัด โอ๊ย ฉันจะโกรธนายก็ตอนนี้นี่แหละ รีบพูดสักที โอเค โอเค ฉันเลยอยากจะเบิร์ดกระโหลกหมอนี่ชะมัดกวนประสาทเป็นบ้า โยกเยก กวนวาจาเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ฉันละเบื่อตานี่จริงๆเว้ย หืม ฉันบังเอิญได้อ่านจดหมายที่เธอจะส่งไปให้พ่อแม่ที่โลกของเธอน่ะ หา บังเอิญเหรอ คานมีสิทธิ์อะไรมามอบมันให้นายอ่านด้วยเชอะ มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของอาณาจักรน่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะส่งสิ่งของข้ามมิติไปยังที่ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เมื่อกี้เราอ่านเสียง <laughs> สภาความมั่นคงจึงต้องการความ โอ้ย เดี๋ยวนะ สภาความมั่นคงจึงต้องการความมั่นใจว่าสิ่งนั้นจะต้องไม่นำพามาซึ่งอันตราย หรือเป็นเหตุให้เกิดภัยคุกคามต่ออาณาจักรแห่งนี้ ภัยคุกคาม แค่จดหมายไม่กี่แผ่น นั่นน่ะนะ ก็ใช่ แต่อย่าลืมนะว่าไม่มีใครรู้ว่าจดหมายนั้นเขียนข้อความอะไรลงไปบ้าง นายก็เลยเปิดอ่านมันอย่างนั้นเหรอ จะพูดอย่างนั้นก็ได้ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะฉันได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบต่างหาก เธอคิดว่าฉันเป็นพวกไร้มารยาทชอบแอบอ่านจดหมายของชาวบ้านหรือไง เปล่า เสียงสูงมาก ก็ไม่ใช่หรอก แฮะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างแบบนั้น แล้วทำไมถึงเป็นนายที่ต้องอ่านจดหมายของฉันด้วยเล่า ฉันอดบ่นไม่ได้ พอนึกว่าลาฟได้อ่านเนื้อ ความจดหมายทั้งหมดแล้ว ก็รู้สึกอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ก็เพราะว่าฉันคือรองแม่ทัพยังไงล่ะ ถ้าฉันลองรับรองเสียอย่าง ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว และตอนนี้ทุกคนก็รู้กันว่าเธอคือคนในปกครองของฉัน มองยังไงมันก็ถูกต้องเหมาะสมที่ฉันจะเป็นคนตรวจสอบจดหมายของเธอ ฉันค้านไม่ได้เลย เพราะที่เขาพูดมาก็มีเหตุผล เพียงแต่พอนึกถึงข้อความที่ฉันเขียนถึงพ่อกับแม่แล้วมีเรื่องของเขา ฉันก็อายจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แต่ก็เพราะแบบนี้ละมั้ง เขาถึงขอฉันแต่งงาน เขาคงสมเพชเวทนาฉัน สมเพชเวทนาฉันแน่ๆ ถ้านายขอฉันแต่งงานเพราะสงสารฉันแล้วก็ ฉันกั้นใจพูด รู้สึกแสบที่จมูกเหมือนจะร้องไห้ แต่ฉันก็พยายามกั้นเอาไว้ นายจะยกเลิกงาน ไม่ ฉันจะไม่ยกเลิก แล้วฉันก็ไม่ได้สงสารเธอ ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น แม้แต่นิด ลาฟแทรกขึ้นมาก่อนที่ฉันจะพูดจบ พร้อมกับโอบกระชับฉันเข้ามา แนบอกเขา ตรงกันข้าม ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่คนเห็นแก่ตัว เป็นฝ่ายเอาแต่ได้มาตลอด โดยไม่คิดว่าเธอต้องเสียสละความสุขของตัวเองมากแค่ไหน ก็ใช่นะสิ เข้าใจก็ดีแล้วนะ นายคิดแบบนั้นจริงหรอ นายไม่ได้เป็นฝ่ายเอาแต่ได้ขนาดนั้นหรอก ฉันน่ะเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก แค่คิดว่าฉันรักเธอมอบทุกอย่างให้เธอแล้ว เธอก็ต้องมอบทุกอย่างให้กับฉันเหมือนกัน โดยลืมคิดว่าเธอต้องจากโลกที่ตัวเองเคยอยู่ จากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูงที่เคยรู้จักในชีวิต ถูกบังคับให้ทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลัง เพื่อที่จะอยู่กับฉัน แต่ให้ฉันมองเธอกลับไปหาพวกเขา ฉันก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่มีเธอฉันต้องตายแน่ๆ ลาฟบอกเสียงสั่นก่อนจะกอดฉันราวกับเป็นสิ่งที่เขาหวงแหนที่สุด ถ้าการแต่งงานได้สวมชุดเจ้าสาวเป็นความฝันของเธอ ต่อให้มันเป็นเรื่องโบราณนานนม ที่คน ที่นี่เขาไม่ทำกันแล้ว ฉันก็ยินดีจะทำมันเพื่อเธอ ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งงานเท่านั้นนะ แต่เป็นทุกเรื่อง เธอบอกฉันมาได้เลย รู้ไหม ฉันอดน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งไม่ได้ แต่ก็รีบปาดมันออกไป เพราะรู้ว่าลาฟไม่อยากเห็นน้ำตาของฉัน แม้จะเป็นเพราะความตื้นตันใจก็เถอะ ขอบคุณนะลาฟ ขอบคุณจริงๆ ไม่ต้องขอบคุณอะไรทั้งนั้นยายหน่อมแนม ฉันต่างหากที่ต้องพูดขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เลือกอยู่กับเคียงข้างฉันนะ ไว้พอเราเข้าพิธีแต่งงานแล้ว ให้ช่างถ่ายรูปส่งไปให้พ่อกับแม่เธอดูเยอะๆ ดีไหม ภาพที่เธอวาดมันก็ดีอยู่ แต่ว่าฉันยังดูหล่อน้อยกว่าตัวจริงไปหน่อย คนบ้า ฉันอดทุบเขาเบาๆไม่ได้ นี่เขากำลังแซวที่ฉันวาดรูปตัวเองกับเขาในชุดแต่งงาน นี่ แต่ฉันต้องบอกเธอก่อนนะ เรื่องแต่งงานน่ะ นอกจากคุกเข่าขอและมอบแหวนที่ดีที่สุดให้กับว่าที่เจ้าสาวแล้ว เรื่องอื่นฉันไม่รู้อะไรเลย ก็ไม่แปลกใจหรอกอย่ะ อุ๊ย ถ้าเป็นคานคงไม่พูดอะไรแบบนี้แน่ๆ แค่นายยอมทำทุกอย่างแค่นี้ก็พอแล้ว เรื่องแต่งงานน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองจ้ะ ดีเลย ช่วงนี้ฉันเองก็จะยุ่งๆ เรื่องการปรับโครงสร้างของกองทัพด้วย คงจะไม่มีเวลาเกือบทั้งเดือน งั้นระหว่างนี้เธอก็เตรียมงานแต่งงานในแบบที่เธอต้องการได้เลยนะ แบบที่ฉันต้องการหรอ <coughs> ฉันทวนคำอีกรอบ ลาฟตอบพลางจูบลงที่แก้มฉันเบาๆ ใช่สิ ทั้งหมดนี้เพื่อเธอยังไงล่ะ ฉันจะสั่งเดวิดให้คอยช่วยเหลือเธอแล้วกัน แต่ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกฉันได้ จ่ายเท่าไหร่ฉันก็ทุ่มไม่อั้น อู้ นายใจดีจัง แล้วก็หล่อด้วย จ้า หล่อและใจดี ใช่ เอาล่ะ ถึงเวลานอนแล้วนายหญิง ฝันดีนะครับ ฝันดีค่ะนายท่าน ฝันดีค่ะที่รัก ฝันดีนะลาฟ ฉันกระซิบบอกก่อนจะค่อยๆหลับไปในอ้อมกอดของว่าที่สามีอย่างมีความสุข <gasps>